สวัสดีค่ะเบนจาก ไอแคร์คลินิกกายภาพบำบัดนะคะสำหรับ ไอแคร์คลินิกกายภาพบำบัดของเราตั้งอยู่ในโครงการไทม์สแควร์จังหวัดอุดรธานีค่ะ และวันนี้นะคะเบนจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดและก็ชานะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ก็คือ การลดอาการปวดชาด้วยเครื่องแม่เหล็กหรือว่า PMS ค่ะ และตัวนี้นะคะคือเทคโนโลยีที่เรากำลังพูดถึงก็คือตัวเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กหรือว่า PMS นะคะสำหรับเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กนะคะ จะได้ผลที่ดีในคนไข้ที่กลุ่มอาการปวดจากกล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นรวมถึงอาการปวดและก็ชาจากเส้นประสาทนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีอาการกดทับของเส้นประสาท จากโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อาการชาจากเบาหวาน รวมถึงเส้นประสาทส่วนปลายนะคะ มีการถูกกดทับค่ะ สำหรับหลักการทำงานของเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กนะคะ ตัวคลื่นแม่เหล็กนี้จะมีผลทำให้ในส่วนของกล้ามเนื้อ มีอาการคลายตัว แล้วก็ทำให้เส้นประสาทของเรานะคะ เกิดการเรียนรู้ใหม่ ดังนั้นในคนไข้ที่มีอาการปวดหรือว่าชานะคะ ก็จะช่วยทำให้ลดอาการชาแล้วก็ลดอาการปวดได้จากการทำเครื่องตัวนี้ด้วยค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มนะคะ สาธิตวิธีการทำอาการปวดลดอาการปวดด้วยเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กนะคะ ทีนี้ระหว่างทำนะคะ เคสนี้นะคะมีอาการปวดบริเวณต้นคอบ่าแล้วก็สะบักทางด้านซ้ายนะคะ ฉะนั้นในระหว่างที่ทำนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามีการกระตุกของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าให้รู้สึกกระตุกในระดับที่สบาย เวลาที่เลื่อนผ่านไปเจอจุดกดเจ็บอาจจะรู้สึกหน่วงๆร้าวๆหรือว่าล้าๆได้นะคะ เราจะเริ่มแล้วนะคะ เราก็จะมีการปรับเครื่องนะคะ ระดับนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สบาย
มีจุดไหนที่รู้สึกหน่วงไหมคะ ยังนะคะ
ยังค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะต้องการปรึกษาเกี่ยวกับอาการปวดหรือว่าอาการชานะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ไอแคร์คลินิก สาขาอุดรธานีนะคะ ตั้งอยู่ที่ในโครงการความสแควร์อุดรธานีนะคะ หรือว่าสามารถโทรปรึกษาได้ที่เบอร์ 0811231559 หรือว่าแอดไลน์ได้ที่ @icareclinic ได้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมีสาระดีๆอะไรมาแนะนำให้รู้จักคอยติดตามกันได้เลยนะคะ